โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Playกากๆโดยเซียนหนุ่มนะ ครับก็
All right, Doyle, I've spotted the carrier.
กลับมากับเกม Far Cry นะฮะ
Now tell me, how do I get in?
หลังจากที่พาแล้วผมไม่ผ่านนะ
I've only been there once, but I remember there was a hole in the side.
ไป
You should be able to get in there.
ดำน้ำไปแล้ว
I'm on my way.
นะ รู้สึก frame rate จะตกนะฮะ มันเป็นเหี้ยเลยนะครับผมก็ เราก็จะผ่านภารกิจนี้ไปให้ได้นะฮะ ผมรู้ว่าจุดประสงค์อุ้ยเครื่องบินนะครับฝากเครื่องบิน โอ้สาหร่ายแดกเต็มเลยครับ โอ้ปลา นะครับนี่คือสาหร่ายนะ นี่คือเป็น แหล่งวัตถุดิบของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะโอ้เหี้ยจะตายแล้ว ชิบหายออกมาหายใจกัน ฮ่า ฮ่า ต้องรีบแล้ว เฮ้ย เหี้ยโดนยิงแล้วกู นะ ดำไปครับ นี่อย่างที่บอกไปนะนี่คือแหล่งวัตถุดิบนะพวกโจรก็ต้องห่วงเป็นธรรมดานะ ให้ บริษัทเถ้าแก่น้อยเข้ามาซื้อกิจการนะ ครับ
There he is! Fire in the hole!
โอ้เรา ดีแล้ว โอ้เหี้ย เอาผ่านไปแล้วนะครับ
Val, we need to know where they're taking her.
โอเคครับก็มาต่อกันนะกับ ในฉากภายในเรือนะครับ กับตัวเอกที่ตะกี้ฟากเรือถล่มลงมานิดนึงนะครับ เอาเหี้ยกระตุก กระตุกซัด เอาเหี้ยกู เอ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์ตกวาร์ปได้ นะเอาเหี้ยแหลกอีกแล้ว นะครับ ก็ ตอนที่เข้าเรือมานะ พอถ้าเราโหลดเฟซอยู่มันจะค้างนะครับ เราก็ต้องปิดก่อนนะ แล้วก็ถ่ายใหม่นะครับ โอเค มาอยู่ในเรือนะฮะ
Crow's gonna have our ass if we can't find that guy. I don't get it. There must be a couple of dozen.
ปัง ไอ้สัตว์ แม่งไม่ตายเหี้ย เอากูแหลกเหี้ยเหี้ย ปัง
What happened here?
ตายไปแล้ว
You in the shirt!
เล็งเอาไว้ ปัง ปัง นะก็เก็บให้หมดแล้วฮะ ทางไหนวะเนี่ย นะก็เดินตาม เดินไปยังปลายทางนะครับบอดี้สแลมนะฮะ โอเค มุกนี้รู้สึกกูใช้ไปแล้วมั้งนะ ครับผมก็รีบเก็บของเอาเหี้ยใครมานะครับ โอ้ นะ ก็ทางสะดวกครับ ขึ้นบันไดไป เจอประตูขวาง ออกไป แล้วก็ทางนี้เราไปไม่ได้นะก็เปลี่ยนทางนะครับ เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ไปทางไหนดีวะเนี่ยเอากูมึนละ ทางนี้ ก็ลงไปนะก็ ทางนี้แล้วกันครับ ไอ้เหี้ยกระตุกมาก เอ้าไอ้เหี้ยแม่งงงนะแม่งเหมือนเขาวงกตเลย นะครับเราก็ต้องน่าจะได้บวกแล้วนะ เอ้าว่าไงกาย เฮ้ เฮ้ you เฮ้ you ปัง ปัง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 เอาเหี้ย ตายหากูอ๋อ no นะชิบหาย โอเคก็โหลดเซฟมาใหม่นะฮะ
Damn it! I'm sealed in.
โอเค เริ่มจากตอนแรกนะก็ ตั้งแต่ตอนเข้าเรือมานะ โอเคครับเราต้องลงน้ำไปครับ รีบว่ายไปครับ บุ๋งบุ๋งบุ๋ง เฮ้ยเหี้ยติด นะรีบไปครับ
Crow's gonna have our ass if we can't find that guy.
เฮ้ยเหี้ยกูติด
What was that?
You see something?
ปังปัง
Here. Come out and fight!
Contact!
ว่าไงเพื่อนว่าไง
Gotcha!
ว่าไงว่าไงเอาเหี้ยยิงแม่งไม่โดน ว่าไงเพื่อน ตายไปแล้วครับ ไงวะดีวะเนี่ย โอ้มันต่อทางถึงกันนะฮะ โอเคเปิด
You
เก็ต
dead!
เจอไก่ฮะ เอาแน่นอนไป กิน
I'm gonna lay the smack down on ya!
บึ้ม เอ้ยเหี้ย สะดุ้งนะ โอเค พักไม้ก่อน
We are on high alert level.
เดี๋ยวเราจะเจอไก่นะ
Immediately report any suspicious activity to superior officer.
โอเคนะครับเจอแล้ว ปัง ปังอ๋อเปลี่ยนหนุ่มแม่นนะ ไปต่อ ติดบูท รับไฟนาโนสูตรนะแวน เอา save เกมนะครับ ประตูไม่เปิดให้อัตโนมัติไอ้สัตว์ ปัง ปังไก่ตาย โอเค นี่ก็ค้าไปในเรือนะเลือดเต็มเลย ไปบู๊กันต่อครับ หุ้ยขีปนาวุธ ปลัดขิกดีๆนี่เองนะครับเอาไว้ช่วยตัวเองนะ เสียบรูตูดอะไรอย่างงี้นะครับผม
Yeah, let's get in there!
เออเหี้ย
Listen up, Jack. I'm doing my best to track both you and the hostiles, but all the metal is interfering with your signal.
เสียงอะไร เสียงอะไร ตรง นี้เป็น ปล่องนะเรารีบไปกันครับ
You're pretty much on your own right now.
เราจะเจออะไร ชึงถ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 ึงเอาเหี้ย
You see that?
ขึ้นมาได้แล้ว ว่าไง เอาเหี้ยแหลกอะไรอีกเนี่ย โหเซ็งมาก อยู่ๆแม่งก็แหลกนะครับ พอดี
Found it!
ไก่ตาย อันนั้นเปิดประตู เปิดประตู เป็นประตูแบบระบบนะฮะระบบดีมากครับผม ก็ถ้าคุณลงไปก็ถ้าหากจะต้องไปเริ่มใหม่นะครับ ลองไปทางนี้ดีกว่า ไหนวะ สวัสดี สวัสดีสวัสดี แหมยังไม่ทักทายเลยยิงกูละ สวัสดี โอ้เจอทางออกแล้ว
Any sign of Val?
No, not unless she was cleverly disguised as a mercenary intent on killing me.
โอ้ เฮ้ย ตอนนี้เราต้องไปฆ่าไก่ต่อครับ ปัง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 เอาเหี้ยยิงกูเข้า โอ้ไอสัตว์ต้องหมดแม็กเลยนะครับ โอเคตรงนี้ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับ โอ้ no ตายไป ตูม ขี้แตกหมดครับ ไหนสัตว์มาอีกมาอีก เฮ้ยเหี้ยไหนวะ เอ้า แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย แม่งวินวอล์กได้ ตรงนี้คือทางที่เราขึ้นมานะฮะเอ้ยตอนทางเข้าเรานะครับ เอ้าเหี้ยใครยิงกูวะ เอ้ยมองไม่เห็น เฮ้ย อ๋อไอ้สัตว์เนียนนะมึงอ่ะเนียนนะ นะครับ เอ้าเหี้ยแหลกเป็นช่วงๆอยู่แล้ว เหี้ยมากนะครับ เราต้องขึ้นทางชั้นต่อไปนะฮะ กับเรือรางนะครับ เรือไททานิกเก่านี่หว่านะ อ้าวอีเหี้ย แม่งมาจากไหนวะไอ้สัตว์ เอ้ยโหลดเซฟใหม่ครับ เฮ้ย สัตว์เอ้ยนะยอมไม่ได้นะก็ ต้องไปเคลียร์แม่ง โอเคก็เริ่มตรงนี้ใหม่นะฮะ ใช้ปืนพกน่าจะหรูหรากว่านะแม่นกว่า ปัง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  ปัง ปัง สรุปว่าไม่ตายสักคนเลยนะ โอ้กอด โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาเหี้ย โอ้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  ไก่ไม่ตายไอ้สัส โอ้โอ้ Are you okay? ปัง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 ไอ้เหี้ยเป้าเกมเหี้ยมากครับ ปังปัง โอเค ปัง ชักขึ้นชักลงชักขึ้นปับ ปับ ปับ เหี้ยกู เป็นปืนกลไปแล้ว อ๋อ no ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นเกมนี้โหดร้ายมากนะ กับ ลูกปืนที่เข้ามาฝั่งเราแต่ละนัดนี่ เพิ่มเลือดก็ไม่ได้นะต้องไปหากล่องมา เป็นอะไรที่จันไรมากครับผม โอเคก็จะเก็บ2ตัวปั๊บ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  ปั๊บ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  โอเคตายแล้ว ยังเหลืออีก2ตัวนะครับก็ ปัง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  ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนอีกแล้ว เอ้ย แม่งซัดกูไปครึ่งหลอดแล้วอะ ป้อมปืนหัวดอก ไฟแตก ตักแม่ง ตืด ตืด กีแตก ตอนนี้เหลือโจทย์เราอีกหนึ่งอันนะ โอ้ยเหี้ยข้างบน บาด แป๊บ ใช่ เฮ้ย แม่งไม่ตายไอ้ สัส
I got a bullet with your name on it.
โอ้ยเหี้ยลงมาฟังระเบิดโฮยินวันเลยสัส โอ้ยตายจนได้ ก็ไปต่อไปครับ ที่ผมตายแถวนี้นะ ต้องมีตัวคอยหลอยอยู่แน่เลย อ้าวไม่ยักษ์ก็มีนะ ต้องค่อยๆไปครับอย่างระมัดระวังเอ้ยเหี้ย ไหนยิงกูจากไหนวะ ไอ้เหี้ยก็จะตายแล้วเนี่ย ไอ้สัส เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเหี้ยลงน้ำตาย เอาไอ้นาไปกิน อ๋อมันเป็นระเบิดแฟลชนี่เองนะนึกว่าเป็นระเบิด frag grenade นะครับ เราค่อยไปได้ไหม เฮ้ย ไอ้เหี้ยยิงกูอีกแล้วดีแม่งไม่โดน no ไอ้สัตว์ ชิบหายนะฮะ นะครับแล้วก็ อ๋อเห็นแม่งแล้วนะครับการตายครั้งนี้ทำให้เราเห็นมันนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ part หน้าแล้วกันนะก็ สำหรับ play กากๆ Far Cry นะตอนอะไรวะตอนเกาะ เขาแดกนะก็จำชื่อตอนไม่ได้นะก็ ขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวก็กลับมานะ กับ Far Cry นะ ได้ใน part ต่อไปนะครับผมก็ part นี้พอก่อนนะครับขี้เกียจละโอเค นะก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ